เข้าไปอยู่ที่ วัดพระเชตุพน ธรรมบูชา มหาโพภวโห สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุทธิ ธัมมังสิกขาปะทังสมาธิยา อทินนาทานา
สะ โอโนชยามะ พุทเสนะ กะฐินัง
ถวายพระไตรนะครับถวายพระไตร ทั้งหมดเลย มีครบแล้วอาจารย์ 82 86ด้วย หลวงพ่อ ขอมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียน อ้าวท่านรองยังไม่ได้มอบนี่มอบให้ไปแล้วใช่ไหมขออนุญาตนะครับผิดพลาดพลั้งไปขออภัย จะได้ไม่เครียด วัตเมธานัง อาสวะ8แต่วันนี้ลง999
ปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ยันตุสัพพะโร
ท่านทั้งหลายดูนะ